วิชาโหราศาสตร์ไทย ได้กำหนดให้แบ่งดวงชะตาของมวลมนุษยชาติออกเป็น 12 ราศี อาศัยค่าพิกัดและความสัมพันธ์เชิงมุมของดาวอาทิตย์ ที่ทำมุมกับแกนโลกเป็นสัญลักษณ์หรือหมุดหมายปักแบ่งเขตแดนของดวงชะตาบุคคลออกเป็น 12 ราศี โดยมีทิศทางการอ่านเรียงตามลำดับไปในลักษณะเวียนรอบจักรราศีแบบทวนเข็มนาฬิกา เริ่มต้นที่ราศีเมษ ต่อด้วยราศีพฤษภ มิถุน กรกฎ สิงห์ กันตุล พิจิก ธนู มังกร กุม และราศีมีน ในแต่ละราศีจะมีดาวนพเคราะห์เข้าครอบครองเป็นเจ้าของราศี ที่ราศีเมษมีดาวอังคารเป็นเจ้าราศี สัญลักษณ์ของดาวอังคารก็คือเลข 3 ราศีพฤษภมีดาวศุกร์ ราศีมิถุนเป็นดาวพุธ ราศีกรกฎเป็นดาวจันทร์ ราศีสิงห์เป็นดาวอาทิตย์นั่นแหละครับที่ครองเป็นเจ้าราศี ราศีกันมีดาวพุธ ราศีตุลมีดาวศุกร์ ราศีพิจิกมีดาวอังคาร ราศีธนูเป็นดาวพฤหัสบดี ราศีมังกรเป็นดาวเสาร์ ราศีกุมนี่มีราหูเป็นเจ้าราศี และราศีมีนเป็นดาวพฤหัสบดีครองความเป็นเจ้าราศีครับ นพเคราะห์ทั้งหมดนี้ที่ถือครองความเป็นเจ้าราศีหรือดาวประจำราศี กฎเกณฑ์โหราศาสตร์ไทยให้ยึดถือเอาว่าเข้าของความเป็นเจ้าของราศีอย่างถาวรไม่มีเปลี่ยนแปลง ให้เกียรติตั้งศักดิ์ให้เป็นเกษตราธิบดี เรียกขานและทำความเข้าใจเสมือนหนึ่งเป็นเทวดาพระเคราะห์สถิตประจำในราศีนั้นๆแม้ไม่ได้เขียนไว้ในรูปจากราศีดวงชะตาของบุคคลก็ตามที ถ้าจะเรียกขานนำมาใช้ในการพยากรณ์ดวงชะตา ก็จะถูกนำมาเกี่ยวข้องกันในฐานะของความเป็นเกษตรเรือนในจักรราศีของดวงชะตาบุคคลนั่นเอง ทีนี้มาดูถึงหัวข้อบทตอนเรื่องเล่าดาวมฤตยูที่โหรเมืองศรีจะพยากรณ์เกี่ยวกับดวงชะตาของบุคคลแต่ละราศี ดาวมฤตยู สัญลักษณ์ในโหราศาสตร์ใช้เลขศูนย์เป็นตัวแสดง ซึ่งมีความหมายทรงอิทธิพลที่เกิดขึ้น เช่น ถ้าผลกระทบต่อดวงชะตาบุคคลในการแสดงออกของอากัปกิริยาของเจ้าชะตา ก็จะเป็นไปในลักษณะการแสดงออกที่มีความรุนแรง รวดเร็ว ฉับไว เฉียบพลัน ถ้าเป็นเหตุการณ์ก็จะเกิดขึ้นอย่างปัจจุบันทันด่วน ปุ๊บปั๊บ ฉับพลัน ฉุกละหุก ซึ่งจะต้องมีความหมายของเรือนภพที่ดาวมฤตยูเข้าทับในราศีนั้นๆ เป็นองค์ประกอบหลักที่จะสื่อความหมายในคำพยากรณ์ โดยมีความสัมพันธ์เชิงมุมกับพระเคราะห์จรที่โคจรตามกฎแรงเอื้อมถึงกันของทฤษฎีพระเคราะห์ ดาวมฤตยูมีระยะเวลาการโคจรข้ามไปในหนึ่งราศีนี้นานมาก คือ 7 ปี จึงมีการยกย้ายข้ามไปในราศีต่อหน้า แม้จะมีก้าวข้ามราศีไปล่วงหน้า หรือถอยหลังกลับลดมุมองศาลง แต่ก็ยังยึดถือเอาไว้เป็นมาตรฐานไม่เปลี่ยนแปลง คือใช้เวลา 7 ปี เป็นระยะเวลาโคจรต่อหนึ่งราศี ติดปากคำโบราณที่ว่า ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหน ก็ได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยูนี่แหละเป็นมูลเหตุจูงใจ โหรเมืองศรีจะวิเคราะห์เจาะลึกถึงผลกระทบของดาวมฤตยูต่อดวงชะตาของบุคคลแต่ละราศี ดังต่อไปนี้ ดวงชะตาบุคคลที่เกิดในราศีเมษ คือผู้ที่มีวันเกิดอยู่ในช่วงระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึงวันที่ 13 เดือนพฤษภาคม ในจักรราศีดวงชะตาจะมีดาวอาทิตย์ สถิตร่วมในราศีเกิดถือครองตำแหน่งมาตรฐานมหาอุด และผู้ที่มีเวลาเกิดโมงยามเมื่อสมผุดพระเคราะห์และผูกดวงชะตา ลัคนามีพิกัดให้สถิตในราศีเมษ ดาวพระเคราะห์ประจำราศีเกิดคือดาวอังคาร ซึ่งณปัจจุบันดาวอังคารได้โคจรสถิตในเรือนภพมรณะของดวงชะตามาก่อนหน้านี้ บุคคลราศีเมษจึงได้ประสบกับเหตุการณ์ร้ายๆในการดำเนินชีวิตมาอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ดาวมฤตยูเข้าทับในราศีเกิด กฎเกณฑ์โหราศาสตร์ได้ว่าถึงความเป็นพินทุบาท ภูมิเมษอัสดา คือดาวอังคารเป็นแปดแก่รัก อีกฐานหนึ่งของการวิเคราะห์ตามทฤษฎีเรือนภพ ก็อ่านได้ว่าตนุมรณะ บ่วงกรรมเก่าตามติดผูกพัน มีรักก็ต้องพลัดพรากจากห่างเลิกรากันไป ได้งานก็ต้องถึงคราวประสบกับความเสียหายจนกระทั่งสูญเสียในความมั่นคงในหน้าที่การงานการประกอบอาชีพทำธุรกิจ แต่ละบุคคลต้องประสบกับปัญหาสุขภาพทั้งของตนเองและผู้อื่นคนใกล้ชิดหรือบริวารในปกครอง เกิดภาวะค่าใช้จ่ายมีมากขึ้นกว่ารายรับ ติดขัดลำบากขัดสนในการหาทรัพย์ การแก้ไขปัญหาในการดำเนินชีวิตในแต่ละวันเริ่มยากขึ้นยากขึ้น กดดันจนให้รู้สึกหม่นหมองในดวงชะตาชีวิต ทุกภาวการล้วนเกิดขึ้นอย่างคาดการไม่ถูก เกิดเป็นเหตุมากระทบกับการดำเนินชีวิตอย่างปัจจุบันทันด่วน ปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ทันได้ตั้งตัวเตรียมการรับมือไว้ ผลกระทบของดาวอังคารที่เกิดความสัมพันธ์เชิงมุมกับดาวมฤตยู ส่งผลให้บุคคลบางรายในราศีเมษต้องประสบกับอุบัติเหตุอย่างรุนแรง ยานพาหนะเสียหาย หรือได้รับการประทุษร้ายด้วยอาวุธร่างกายได้รับบาดเจ็บ แม้รักษาหายได้ แต่ก็ยังเป็นรอยตำหนิแผลเป็น หรือรวมไปถึงการถูกให้ร้ายใส่ความ เกียรติยศศักดิ์ศรี ชื่อเสียงเสื่อมเกียรติถูกลบหลู่หรือถูกหักหลังด้วยกลโกงต่างๆ ที่กล่าวมาเป็นผลร้ายทั้งสิ้น ที่อิทธิพลของดาวมฤตยูส่งกระแสแสงแห่งความอาเพศถึงราศีเกิด กระทบผ่านดาวอังคารตนุรักษ์นำไปสู่ความเสียหาย สูญสิ้นในเรือนภพมรณะของดวงชะตาบุคคลราศีเมษ สรรพการของความเที่ยง มีมืดย่อมต้องมีสว่าง มีร้ายก็ต้องกลับกลายมาเป็นดีได้ นับแต่นี้หลังจากวันที่ 15 กันยายน 2559 เวลา 12:38 น.เป็นต้นไป ดาวอังคารจะโคจรยกย้ายออกจากเรือนภพมรณะของชะตาบุคคลราศีเมษ พร้อมกันนี้ก็จะได้ผ่านพ้นเกณฑ์ความเป็นปิณฑุบาท ดวงแตก ดวงร้าว ทุกซ้ำซาก อารมณ์และความรู้สึกที่อาภัพอาภาคให้โทษแท้ประเหินหินนั้นหมดไป เกิดเป็นความรู้สึกดีๆที่จะได้สัมผัส และนำไปสู่การลงมือกระทำปฏิบัติในกิจที่ตนเองตั้งใจไว้ ปรารถนาสิ่งดีงามอื่นใดจักต้องเป็นได้รับความสำเร็จสมดังปรารถนา เพราะดาวประจำราศีเกิดได้โคจรเข้าสถิตในเรือนภพสุภะ คือเรื่องราวของความมุ่งมั่นปรารถนาดีตามเป้าหมายและความต้องการที่ตนเองได้วางไว้ และจะนำพาเอาความสำเร็จมาสู่ตน พร้อมการได้รับการยอมรับจากสังคมที่ตนปฏิสัมพันธ์ด้วยต่อไปอีกอย่างยาวนาน ต่อไปนี้การได้มาในสิ่งละอันพันละน้อย งานเป็นจ็อบๆงานเป็นโปรเจกต์โครงการ เมื่อจบเสร็จสมบูรณ์ของแต่ละโครงการแล้ว ก็จะมีเข้ามาใหม่ เป็นการเป็นงานไปอย่างต่อเนื่อง การงานไม่ขาดมือ การเงินก็คล่องตัวขึ้น จะจัดหาเอ่ยปากทวงถามหรือทำเครดิตจิบยืม ก็มีอันเป็นได้ประสบความสำเร็จทุกขาไป ราหูเจ้าเรือนลาภะของดวงชะตาบุคคลราศีเมษยังคงส่งอิทธิพลถึงจุดเกิดได้ในลักษณะของการแฝงเลือด ส่งกระแสแสงแรงกระเพื่อมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ไม่ว่าคุณบุคคลนั้นจะจิบจับจัดหาสิ่งประการใดอย่างเป็นการเป็นงาน ก็จะสำเร็จเป็นเงินเป็นทองเกิดผลประโยชน์มากมาย หากแต่ต้องทำใจยอมรับที่จะต้องเปลี่ยนถิ่นพำนัก เปลี่ยนที่อยู่ที่อาศัยที่หลับที่นอน หรือต้องเข้าเกณฑ์ชีพจรลงเท้าเดินทางไปนั่นนี่นู่นต่างถิ่นต่างแดนอยู่บ่อยครั้ง แต่ไม่ใช่และไม่ได้หมายความถึงต้องย้ายถิ่นฐาน โยกย้ายเปลี่ยนแปลงบ้านเรือนเคหสถานแต่อย่างใด คนละประเด็นกัน ในด้านความรัก คงต้องอึดอัดกับการนั่งเฝ้ามองติดตามดูคู่รัก คนรักวาดลวดลายแห่งเสน่หาของเขาต่อไปอีกสักระยะ ไว้ถึงข่าวจังหวะแห่งคู่ชีวิตโคจรเดินทางเข้าถึงจุดสปาร์คของดวงชะตา เมื่อนั้นแหละ คนรักที่เริ่มคบหากันก็จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปสู่ความเป็นแฟน ส่วนคู่รักที่รักกันจนเข้าขั้นเป็นแฟนกันแล้ว ในมุมความสัมพันธ์ก็จะพัฒนาอย่างผูกพันกันมากขึ้นจนนำไปสู่การใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน และพัฒนาความสัมพันธ์ต่อเนื่องไปจนพากันไปสู่ประตูวิวาห์สมความตั้งใจกันได้อย่างสมบูรณ์แบบและสง่างาม ดวงชะตาบุคคลราศีเมษจึงมีการขับเคลื่อนและดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผ่านมาหลายๆก็จะกลับกลายเป็นดี และดียิ่งยิ่งขึ้นไป ทั้งยังสามารถต่อยอดจากฐานเดิมของมูลค่าทรัพย์สิน ที่ครอบครองให้ผลิดอกออกผลงอกเงยขึ้นนำไปสู่ความรุ่งเรืองและมั่นคงของชีวิตในที่สุด สุดท้ายโหรเมืองศรีขอยินดีด้วยนะครับกับความสำเร็จของชีวิตตามดวงชะตาของบุคคลราศีเมษ